นี่ตะลุยข้ามมากี่ภพภูมิแล้วนะ อย่าเรียกว่าภพภูมิสิยะ ฟังดูเหมือนพวกเราตายไปแล้วอย่างนั้นแหละ นั่นสินะ ข้ามจักรวาลต้องทำตัวให้ชินได้ละ นี่ อย่างเงียบดิ มันอึดอัดนะ ขอโทษนะ มานั่งคุยกับตัวเองมันไม่ชินนั่นแหละ นั่นดิ จะว่าไปเธอเองก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ฮะ อยู่ๆพูดอะไรของเธอกันยะ เนี่ย เอาอีกแล้ว ตรงนั้นนั่นแหละที่น่ารักอ่ะ นี่จะบ้าหรือไง ชมไปเธอก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ ท่าทางที่ลุงเลยลุงลนแบบนี้เนี่ยแหละ น่ารัก หยุดนะ คนที่น่ารักอะมันเธอต่างหากล่ะ ฮะ ไม่ไม่ไม่ เธอต่างหากที่น่ารัก อยู่ๆอย่าสวนมาชมแบบนี้ดิ นี่ อะไร เปล่า นี่หยุดนะ จะพูดอะไรก็พูดมา แบบนี้มันอึดอัดนะ ขอลองจูบได้ปะ อยู่ๆพูดอะไรของเธอเนี่ย เกิดมาฉันจะไม่เคยจูบกับใครมาก่อนเลยนะถึงจะบอกว่ามีคนในฮาเลมเยอะแยะ แต่ว่าจูบมันไม่ได้หรอกนะ อันนี้ไม่ได้ จูบแรกเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราสองคนจูบกัน มันก็ไม่ได้หมายความว่าเสียจูบแรกให้ใครไม่ใช่หรอ นี่แบบเธอกับฉันก็เป็นคนคนเดียวกันไง ที่เธอพูดมามันก็ดูมีเหตุผล แต่คิดแบบนั้นไม่ได้ป่ะ มันไม่ได้นะ เธอไม่อยากลองจูบดูสักครั้งหน่อยหรอ มันไม่เหมือนกัน มันเหมือนกับจะได้จูบกับ ตัวเองที่แบบเป็นคนอื่น ฉันเองก็ไม่เคยจูบเหมือนกันนั่นเลยย่ะแต่ว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้นะ เธอจูบกับตัวเองไม่นับใช่ไหมล่ะคือจูบกับตัวเองมันก็คือจูบกับตัวเองไง ถึงจะพยายามโน้มน้าวยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีป่ะ พวกเราไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วจะจูบกัน ได้ยังไงอะมันจูบแรกเลยนะ มันก็ใช่ แต่ว่าเธอไม่อยากลองจูบดูสักครั้งแล้วยังไงกันเล่าไอ้อยากมันอยากอยู่แล้วอย่า แต่มันก็ต้องทำกับคนที่เรารักด้วยป่ะ เธอไม่ชอบฉันหรือไงอะ เธอก็น่ารักจริงๆกันแหละ แต่เพราะว่าความน่ารักอย่างเดียวจะมาขโมยจูบแรกกันไม่ได้นะ ทางนี้เองก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะ แต่ลองคิดว่าเธอขโมยจูบแรกแทนดิ หมายถึงจะให้ทางนี้ลุกอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หมายความแบบนั้นซะหน่อย แต่ใช่ ถ้าเธอลองเป็นฝ่ายจูบก่อน เธอก็เป็นฝ่ายขโมยจูบแรกฉันไง ส่วนฉันก็คิดว่าฉันจูบกับตัวเองไม่นับ จะได้ลองแบบ ลองจูบดู มันก็ฟังดูเข้าท่าอยู่หรอกนะ แต่ว่า ถ้าแค่นิดเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง อย่ามาทำตัวน่ารักได้ไหม ทางนี้จะอดใจไม่ไหวเอานะ อะไรเล่า เงียบไปเลยนะ สรุปจะทำไหม อย่างเงียบดิ เธอหลับตาดิ ก็ได้ จะเอาแล้วนะ เร็วๆสิยะ แป๊บแป๊บหยุดหยุดก่อน ไม่ไหวอะถ้าไม่ได้เป็นอะไรกันจะทำไม่ได้อะให้ตายสิรู้ไหมว่าฉันใจเต้นไปหมดแล้วนะก็จะให้ทำยังไงเล่าทางนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละนะแล้วถ้าสมมุติว่าให้ลองเป็นแฟนกันน่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่าก็แค่สมมุติก็ได้นี่เดี๋ยวฉันพูดเองก็ได้อะทำไมเธอต้องพยายามถึงขนาดนี้ด้วยล่ะคืออะไรจะมาบอกว่าไม่มีใครรักเราเท่าตัวของเราเองอย่างเงี้ยเหรอมาขนาดนี้จะให้หยุดอยู่แค่นี้เนี่ยนะทางนี้ก็เขินจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วจะเอายังไงจะยังลองอยู่ไหมก็ได้เอาก็เอาแต่เธอพูดนะ ก็ได้ทำไมมันยากกว่าทุกครั้งนะ เอาแล้วนะนี่ไอช่าเรียกวาคาบะสิวาคาบะรักนะครั้งแรกของเธอขอนะ
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรกันอะ